สวัสดีครับ
ไม่
สวัสดี
ไม่ขึ้นมาอ่าน
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
แป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทดสอบเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ น่าจะมาแล้วครับ น่าจะได้แล้วหรือยัง
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ ขึ้นหรือยัง
ไหนเหรอ
ของผมสิ
อืม
หน้าเฟซผม
อ๋อนี่ไง
เออ
อ้าว เออ
อ่า ฟังเสียงด้วยพี่ใหม่ เสียงมาไหมครับ สัญญาณช้า ก็น่าจะเป็นกับสัญญาณเน็ตเนาะตอนนี้ โอเค เป็นกับเน็ตใคร เป็นกับเน็ตผมหรือว่าเป็นกับเน็ตพี่
น่าจะเน็ตพี่แหละ
แล้วจะเน็ตพี่ เอ้ยเน็ตประชารัฐหรือเปล่าครับนี่
อืม
เติมเงินเด้อ
มา
อ่ะ
ไม่ได้เติมเงิน
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะ
เราต้องปิดไหม
ปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้ขอ
เนาะ
ขอแค่อยากรู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า
อ๋อได้ยิน
ได้ยินแล้วเนาะ
เดี๋ยวเสียงมันจะสะท้อน
ครับผมก็ขอเช็คเสียงลูกค้าก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับ ที่เห็นอยู่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ ไม่ไม่ทักทายทักทายใช่
ทักทายสอบถามนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาพาพูดคุยดีกว่า
ค่ะ
พูดคุยเกี่ยวกับตัวกระบะไฮลักซ์แชมป์ใช่ครับ
ไฮลักแชมป์อ่า
เป็นกระบะที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เนาะ แล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านก็พยายามที่จะเข้ามาดู แล้วก็เข้ามาทดลองขับ
ใช่ ใช่
แล้วก็เปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับตัวตอนเดียว
ใช่กับหลายๆรุ่น
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามันมีตัวไหนต่างกันบ้าง
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตัวไหนที่ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้บ้าง หรือตัวไหนที่คุ้มค่ามากกว่า
อืม
อ่า ตัวนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลบางส่วนครับ อาจจะไม่
ค่ะ
อ่า
ไม่เชิงลึกเนาะ
ไม่เชิงลึก
คร่าวๆเล่าให้ฟัง
ใช่ครับมาเล่าให้ฟังแล้วกันใช่ครับผม
ดีกว่านะคะ
อ่า ตัวเริ่มต้นของตอนเดียวก่อนแล้วกัน ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ใหม่
สี่แสน
ตอนเดียว
ตอนเดียวใช่ไหม ตอนเดียวตอนนี้ราคาหกแสนสี่พันบาท
ใช่ครับราคาตอนนี้ตอนเดียวหกแสนกว่าบาท
นะคะ ใช่ค่ะ
หกแสนสี่หมื่นบาท
หกแสนสี่พัน
อ่ะ หกแสนสี่พันบาท
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวตอนเดียว Hilux Revo นะคะ
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซลค่ะ
ใช่ ทีนี้ไปเปรียบกับตัวท็อปสุดของ Hilux Champ
ค่ะ
Hilux Champ อยู่ที่เจ็ดแสน เอ่อห้าแสน
ห้าเจ็ดห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทอ่า
ใช่
ฟังฟังดูแล้วเหมือนตอนเดียวจะแพงกว่า ใช่ไหมครับผม
ใช่
ใช่ ฟังฟังดูแล้วเหมือนตอนเดียวจะแพงกว่าแต่ทีนี้มาดูตรง option ที่ตอนเดียวเขามีให้
ค่ะ ค่ะ
หน้าจอ
หน้าจอทัชสกรีน มีหน้าจอให้นะคะ
ใช่หน้าจอของตอนเดียวมีตัว touch screen ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับมีวิทยุ
ค่ะ
ครับ วิทยุให้ มีอะไรอีกพี่ใหม่
ก็ที่เหมือนเหมือนกันก็คือเชื่อมต่อระบบ T-Connect แต่ว่านี่ตัวเนี้ยเป็นรัก Hilux Champ เราต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมคะเขาจะมีช่องภายในห้องโดยสารนะคะ ช่องคอนโซลกลาง
อืม ครับ
ที่สามารถติดตั้งในส่วนของตัวเครื่องเสียงหรือจอทัชสกรีนได้นะคะ
เครื่องเสียง ผมผมทราบมาว่าตัวเครื่องเสียงของตัว Hilux Champ เนี่ยเดินสายไฟมาให้แล้ว
ค่ะ
อ่าเดินสายไฟมาให้เรียบร้อยแล้วลำโพงมีติดตั้งมาให้แล้ว
ใช่
แต่แต่ไม่มีเครื่องเสียงมาให้
ใช่ค่ะ ก็รองรับการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ
รองรับการติดตั้งเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็คือว่าลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนั่นแหละ
ใช่แล้ว
ใช่แต่ว่าตัวตอนเดียวเรามีให้เลย
นะคะ ตอนเดียวมีให้เลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมประสบการณ์ตรงเลย เมื่อกี้ผมรับลูกค้าตัว Hilux Champ นี่แหละนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าตั้งธงมาว่าอยากได้ตัว Hilux Champ แล้วก็ <coughs> ในส่วนของเงื่อนไขนะครับ
ค่ะ
ผมปิดเงื่อนไขตัว Hilux Champ เข้าไป แล้วก็ปิดเงื่อนไขตัวตอนเดียวให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ ตอนเดียวอืม
นะครับลูกค้าตั้งธงมาเลยว่าอยู่บ้านอยากได้ตัว Hilux Champ
ค่ะ
กะว่าจะมีแผนออกในเร็วๆนี้
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของเงื่อนไขอ่ะต้องบอกว่าสู้ตอนเดียวไม่ได้
ใช่ ตอนเดียวให้อะไรบ้างคะน้องอัน
อ่าตอนเดียวอย่างอย่างเช่นอ่าเรื่องของส่วนลด
ก็มีให้นะคะ
มีให้ประกันชั้นหนึ่ง
ก็มีให้
ก็มีให้
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของของแถมตกแต่งเพิ่มเติม พวกเราก็แถมให้
แถมให้ค่ะ
ในส่วนของ Hilux Champ
อ่า Hilux Champ ก็คืออื่นๆ องค์ประกอบอื่นนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ก็คือว่าลูกค้าต้องอ่าซื้อเพิ่ม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า มันก็อาจจะเป็นข้อเปรียบเทียบอย่างหนึ่งครับที่ลูกค้าแบบว่าอ่ารูปลักษณ์ต้องบอกว่าแล้วแต่บุคคลเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้รูปลักษณ์รูปลักษณ์ที่สดใหม่กว่า
ใช่แล้วแต่คนจะชอบนะ
Hilux Champ กินขาดแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ในส่วนของเงื่อนไขและความคุ้มค่าบางอย่างสู้ตัวตอนเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับทีนี้ทีนี้ลูกค้าก็ประสบการณ์ตรงอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ลูกค้าถามผมว่าไอ้ตัว Hilux Champ เนี่ยกระบะ Hilux Champ ของเรานะครับ
ค่ะ
บรรทุกได้กี่ตัน
อืม
อ่าบรรทุกได้กี่ตัน เป็นรถบรรทุกหนักได้หรือเปล่า
ค่ะ
ได้ไม่ได้แบบไหน
ค่ะ
ผมก็ได้แจ้งต้องบอกว่าผมก็ได้รับข้อมูลมาเมื่อเช้าเหมือนกัน
ค่ะ
นะว่าตัว Hilux Champ ของเรานะครับเป็นกระบะบรรทุกเบา
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นกระบะบรรทุกเบา ถ้าจะต้องมีการเสริมเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของอ่าอุปกรณ์นะครับ
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่สู้ตัวตอนเดียวด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะก็
ใช่ครับเพราะว่าตัวตอนเดียวเขาออกแบบมาให้บรรทุกหนัก
ตัว ใช่ค่ะ
สามารถตกแต่งปรับนั่นปรับนี่เข้าไปทำให้ตัวรถยังสามารถรับน้ำหนักได้ดีแต่ไม่ใช่ในตัว
ใช่ค่ะ
Hilux แชมป์
Hilux Champ ใช่ค่ะแต่ตัว Hilux Champ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้แหละ
ใช่ครับ ใช่ติดตั้งเพิ่มเติมได้
แต่ก็ในส่วนของการบรรทุกก็ยังไม่เท่านะคะตัว Hilux Revo ตอนเดียวของเรานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้อง มีข้อเปรียบเทียบบางอย่างที่ว่าถ้าเราซื้อตัว Hilux Champ ไปแหละจบหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า Hilux Champ กับตัวตอนเดียวนะครับเขาไม่ใช่คู่แข่งกัน
ค่ะ
เขาแยก segment กันค่อนข้างชัดเจนใช่แต่ว่าลูกค้าหลายๆท่านก็อยากจะลองเปรียบเทียบดูว่าตัวไหนถ้าจะต้องออกรถ
ใช่ ค่ะ
หนึ่งคัน
ค่ะ
เอาไปใช้สอยในรูปแบบต่างๆในเชิงธุรกิจต่างๆเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
Hilux Champ ตอบโจทย์จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
ก็ขึ้นอยู่ที่ลักษณะการใช้งานนะคะว่าลูกค้าเอาไป ทำอะไรนะคะ
ทำอะไรใช่แล้วครับก็
ค่ะ
อาจจะเป็น ประสบการณ์ที่เจอมาแล้วก็เอามาเล่าให้ ทุกคนได้ฟังเนาะว่าตัว
ค่ะ
Hilux Champ กับตัวตอนเดียวถึงเขาจะไม่ใช่คู่แข่งกันโดยตรงแต่ว่าสุดท้ายแล้วลูกค้าก็ยังเอามาเปรียบเทียบกันเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนีไม่พ้นการอธิบายของพวกผมนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องอธิบายแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
หนีไม่พ้นที่เราจะต้องอธิบายในส่วนของ
ใช่
ข้อแตกต่างข้อเปรียบเทียบและความคุ้มค่าของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจจะเข้ามาดูตอนนี้ก็ยังทันนะคะเราเลิกกี่โมงหกโมงห้าโมงครึ่ง
ใช่ครับ อืม ห้าโมงครึ่งครับห้าโมงครึ่งนะห้าโมงครึ่ง
<laughs> ค่ะก็ยังว่างอยู่นะคะ
พิเศษวันนี้
อืม
ทางโชว์รูมของเราปิดห้าโมงแหละ
ค่ะ
แต่พวกเรายังมีบูธโรบินสันนะครับถึงสามทุ่ม
ใช่ค่ะ
นะครับ ลูกค้าที่อยากจะไปดูรถ Hilux Champ อยากจะดูว่ามันจริงหรือเปล่าที่เราพูดกันมาวันนี้
ค่ะ
ในการเปรียบเทียบ ในการพวกเงื่อนไขต่างๆหรือว่า option รถต่างๆที่มันมีข้อแตกต่างประมาณหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะลูกค้าก็สามารถ
สามารถไปชมดูรถได้ที่ที่ไหนครับ
ชมได้ ในงานวากิวใช่ไหม
ใช่
บูธโรบินสันนะคะที่ลานจอดรถด้านหน้าเลยนะคะเข้าไปก็จะเห็นพวกเราเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีทีมงานของเรานะคะ standby อยู่นะคะจนถึงสามทุ่มนะคะ
อืม ใช่ครับผมติดเบียร์ไปก็ได้ผมไม่ว่าเลยจริงชอบมากเลยครับลูกค้าท่านไหนที่กินเบียร์อันนี้พูดเล่นพูดเล่น
ไม่เซ็นเซอร์ไหมต้องเซ็นเซอร์ไหมคำพูดนี้
เจน <laughs> ก็ วันนี้ก็พาพี่ใหม่นะครับมาพูดคุยกัน
ค่ะ
พบปะลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆ
แชร์ประสบการณ์
อ่าที่
อืม
มองดูหรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับตัว Hilux Champ อยู่นะครับผม
ค่ะ ก็มีรถทดลองขับนะคะของเราจะเป็นกระบะช่วงสั้นเกียร์ออโต้นะคะก็พร้อมให้บริการลูกค้านะคะแต่ว่าเราจะเอาคันนี้ไปโชว์ที่งานวากิวด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ด้วยครับใช่จะเป็นคันนี้แหละเป็นการทดลองขับนะครับที่จะเอาไปโชว์อยู่ที่โรบินสันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหน้าบีควิกหน้าบีควิก
หน้าบีพีอา
หาไม่ยากหาไม่ยากก็
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ตั้งห้าโมงเย็นนะ
ห้าโมงเย็น
ถึงสามทุ่ม
อ่าตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม
ค่ะ
นะลูกค้าก็
จบงานนี้ก็ไปต่อนู่นนะคะ
ต่อเลย ใช่ครับผมเมื่อวานก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ยินข่าวว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะมากให้ได้รับความสนใจจากลูกค้าโรบินสัน
ค่ะ
อ่าผ่านไปผ่านมาเข้าไปชมรถตัว
ค่ะ
Hilux Champ ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันที่อ่า
ใช่ ที่งานนะคะได้เลยนะคะ
ที่งานจอดรถโรบินสันใช่ครับผมก็วันนี้น่าจะจะพูดคุยกันประมาณนึงแล้ว
ใช่ค่ะก็ใช่ค่ะอย่างเดียวแหละ <laughs> เพราะว่าก็เริ่มจะหมดพลังเพราะว่ารับลูกค้าตั้งแต่เช้า
นะครับอาจ <laughs> ใช่ครับวันนี้ก็ Hilux Champ ล้วนๆวันนี้ก็
ค่ะ
Hilux Champ ล้วนๆก็วันนี้ผมก็ต้องอ่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ